อยู่ไม่น่าไม่น่า
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่เห็นเลย เออเมื่อ
อโม จบแล้วพี่เชน
ไม่อยู่ อยู่ไหม เออเมื่อละ ไม่อยู่นะครับ
เหมือนแม่ผมเนี่ยจะไม่อยู่นะพี่พี่
จะเอาไงเนี่ยน้องลง
ก็ถ้าเราไม่นั่งรอก็เอาขนมแขวนไว้สักทีหนึ่ง
โอเค
นั่งรออุ้ย เจอน้องหมามาตกใจ
ซึ่งแม่น้องหลงน่าจะไปทำงานหรือเปล่า
ไม่ไปทำงานก็ไปหาของ บนภูเขาใช่
ของป้า อ๋อ
ลองนั่งรอสักพัก
แล้วเราจะเอาไงดีน้องหลง แม่ก็ไม่อยู่ นี่นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมไม่ได้ไปบ้านตาลุงนะวันนี้ผมกับน้องหลงเนี่ยซึ่งน้องหลงก็อยู่กับผมนะครับนี่นะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับผม
ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องวินคนเล่นกับผีด้วยนะครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้น้องหลงก็กลับมาถ่ายทำช่องน้องวินเต็มตัวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องหลงเนี่ยไปเยี่ยมแม่เขานะครับใช่ไหมน้องหลงเราจะไปเยี่ยมแม่น้องหลงใช่ไหมก็วันนี้เราทั้งสองคนก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะซึ่งเราทั้งสองคนก็ได้ซื้อขนมเนี่ยขนมอะไรมาฝากให้แม่น้องหลงเลยนะเพราะแม่น้องหลงก็อยู่คนเดียวนะพี่พี่
ใช่ครับ
เอฟ ซี ทุกคน ก็แม่น้องหลงก็อยู่คนเดียวนะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะน้องหลงแค่ไม่เป็นการเสียเวลานะ
เดิน
เดี๋ยวเราไปกันเลยไหมน้องหลง
บ้าครับ
ไปครับ
ทุกคนทางนี้เลยที่เราต้องขึ้นไปประจำนะ
ใช่ก็นี่นะครับหลังจากที่ผมมากับน้องหลงครั้งก่อนนานแล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าแม่น้องหลงเนี่ยจะจำผมได้หรือเปล่านะ ที่ผมพามาหาแม่น้องหลงเป็นครั้งแรกแม่น้องหลงก็จำน้องหลงยังไม่ค่อยได้นะวันครั้งหน้าที่พี่มาก็วันนี้เราไม่รู้ว่าแม่น้องหลงจะจำเราได้หรือเปล่าหรือว่าแม่น้องหลงจะอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่พี่
ใช่
เอฟ ซี ทุกคน ก็นี้นะระยะทางที่เราจะไปก็ขึ้นไปนู่นเลยนะ เพราะแม่น้องหลงเนี่ยบ้านเขาก็อยู่ติดติดบุกกับภูเขานะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็เราไม่รู้เราจะได้เจอแม่น้องหลงหรือเปล่าใช่ไหมน้องหลง
ใช่ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆชมด้วย
ไอ้นี่หมู่บ้านของแม่น้องหลงนี่เป็นหมู่บ้านอยู่รัฐกะเหรี่ยงใช่ไหม อยู่ฝั่งกะเหรี่ยงใช่ไหม หรือว่ายังไง น้องหลง
เฮ้ ก็อันนี้ไง ผมเรียกไม่ไม่ถูกจำไม่ได้เลย
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่า ผมลืมไปละ ที่มันจะเรียกยากนิดหนึ่งไอ้ตรงนี้ เขาเรียกว่า ลืมไปเลยพี่ เป็น
ไม่เป็น
ชื่อมันอะเป็นภาษากะเหรี่ยง
อ๋อไม่เป็นไรงั้นเราไปดีกว่า เพราะเราก็มาเดินทางมาก็ไกลพอมานะพี่พี่สี่คนเพราะกว่าจะมาถึงบ้านแม่น้องหลงนี่เราก็เดินมาไกลเหมือนกันเนาะ ก็วันนี้เราจะได้เจอแม่น้องหลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่สี่ทุกคน
ไปดู
ไปครับพี่พี่ทุกคนเดี๋ยวพาไปเที่ยวหาแม่น้องหลงกันเนาะวันนี้มีโอกาสดีมากเลยที่เราจะพาที่จะมาเที่ยวหาแม่น้องหลงนะ
ไม่รู้ว่าแม่ผมจะอยู่ไหมพี่
ใช่น้องหลงก็ บ่นคิดถึงหาแม่เหมือนกันเนาะน้องหลงใช่ไหม
จ้ะ เราไม่ได้มานานเลย
อืม
ดูบรรยากาศที่นี่
ระยะทางก็ไกลบรรยากาศก็ดีมากนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนนี่นะครับ บรรยากาศที่แม่น้องหลงอยู่นี่ก็
บวชไข่นะ
ไปครับก็ต้องเดินทางไกลพอนิดนึงนะท่านหญิงเพชรเคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่มาหมดเลย
อืมพี่แฟรงค์เคยมายัง
เคยมาละ
อ๋อ เราไม่รู้จะได้เจอแม่น้องหลงหรือเปล่า แม่น้องหลงอยู่หรือเปล่าเนี่ย บ้านแม่น้องหลงก็อยู่นู่นเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน ดูบรรยากาศก็สวยมากเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่นะครับ
สวยสุดๆนะพี่
เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะ นี่นะครับ
มันฝนจะตกพี่
ใช่ นี่นะครับ ฝั่งทางนู้นก็เป็นติดต่อชายแดนเลยนะพี่ฝั่งทางนู้นชายแดนไทยพม่านะ
โอ้นะ ฟังฟังลูก
นลงมีห้างเขาด้วยดูดิ ห้างเฝ้าเฝ้าอะไรหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่
ห้างดิ
ไม่มันคล้ายๆมันเกี่ยวกับนั่งเล่นอย่างเงี้ย
อืม
ขึ้นไปนั่งเล่น ชมบรรยากาศตอนเย็นตอนพระอาทิตย์ตก
นี่นะครับ แล้วฟ้าก็ร้องด้วย เหมือนฝนจะตกเลยนะพี่ซีทุกคน แม่น้องลงอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อยู่ไม่น่าไม่น่า
ไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
ไม่เห็นเลย เออเมื่อ
อโม จบแล้วพี่เชน
ไม่อยู่ อยู่ไหม เออหมดละ ไม่อยู่นะครับ
เหมือนแม่ผมเนี่ยจะไม่อยู่นะพี่พี่
จะเอาไงเนี่ยน้องลง
ก็ถ้าเราไม่นั่งรอก็เอาขนมแขวนไว้สักทีหนึ่ง
โอเค
นั่งรออุ้ย เดี๋ยวน้องหมานะตกใจ
ซึ่งแม่น้องหลงน่าจะไปทำงานหรือเปล่า
ไม่ไปทำงานก็ไปหาของ บนภูเขาใช่
ของป้า อ๋อ
ลองนั่งรอสักพัก
แล้วเราจะเอาไงดีน้องหลง แม่ก็ไม่อยู่ นี่นะครับพี่พี่ทุกคน แล้วเราจะเอาไงดีน้องหลง แม่ก็ไม่อยู่ นี่นะครับพี่พี่ทุกคน
ก็ผมก็จะนั่งรอ รอสักพักหนึ่งคุณเจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ขนมมาแขวนไว้
น้องหลงก็เด็ด พักตัวผมก็จะถ่ายบรรยากาศ ซึ่งวันนี้เรามาก็แม่น้องหลงก็ไม่อยู่นะพี่ๆทุกคนก็ไว้โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาเยี่ยมแม่น้องหลงใหม่เนาะเดี๋ยวผมขอถ่ายบรรยากาศ รอบๆนี่ก่อนนะเผื่อแม่น้องหลงจะไปหาของป่าหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ น้องหลงก็ นี่นะครับ น้องหลงเราเอาไงเนี่ย
อ่าอันนี้เราไปเก็บไว้ขนมไว้ที่นี่แหละพี่
อย่างนั้นเรา
แล้วเราวันเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราค่อยมาเที่ยวหาเขา
ใช่ แล้วแม่น้องหลงจะรู้ไหมว่าเรามาเที่ยวเนี่ย
รู้ไม่รู้เราก็ไว้ไว้ก่อนครับ
โอเค
เดี๋ยวผมเก็บไว้ขนม
เดี๋ยวให้น้องหลงเก็บขนมไว้นี่ดีกว่าเนาะเดี๋ยววันหลัง
ก็ยังไงเขาไว้มาเที่ยว ก็
เราก็ค่อยมาใหม่ นี่ครับน้องหลงก็
ไว้วันหลังเดี๋ยว ค่อยมาเที่ยวหาเขาใหม่นะ
ใช่
พี่เชนเนี่ยเราเดินทางกลับกันอยู่
กลับดีกว่า
ก็ เพียงแค่นี้นะพี่เบฟซีนะ
เพราะตอนนี้เดี๋ยวผมกับน้องหลงเนี่ยจะขอเดินทางกลับก่อนนะในเมื่อเรามาแล้วแม่น้องหลงไม่เจอเนี่ยไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะน้องหลงเนาะเราค่อยมาหาแม่ใหม่เนาะ
ใช่เดี๋ยวไว้เราค่อยมาหาเขาใหม่นะพี่พี่
โอเคเดี๋ยวเอางี้นะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวผม
ทีนี้เราก็เดินทางกลับกัน
กลับก่อนดีกว่านะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูก่อนนะ ในเมื่อเรามาแล้วแม่น้องหลงไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ กลับกันเลยดีกว่านะพี่ๆทุกคนไว้โอกาสหน้าดีกว่าเราจะพาน้องหลงมาเที่ยวหาแม่เขาใหม่เนาะ ก็วันนี้เราไม่เจอก็ไม่เป็นไรน้องหลง
เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเราก็ต้องเจอนะพี่พี่
ใช่
ไว้เรามาเที่ยวใหม่นะครับผม
นี่นะครับ
คือที่นี่เนี่ยผมชอบที่สุดก็คือบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลยนี่
คือดีมากเลยนะพี่พี่
นี่นะครับ
ยิ่งเป็นช่วงตอนเย็นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนี่คือสวยมากๆเลย
สวยมากเลย ไปน้องหลง
เดินทางกลับกันเลยนะ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน พอตอนนี้ น้องหลงก็ไม่ได้เจอแม่วันหลังดีกว่า เดี๋ยวผมก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ดูไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ นี่นะบรรยากาศสวยมากเลยช่วงเวลานี้ นี่นะครับ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งชายแดนไทยพม่านะเราจะไปก็ เดี๋ยวอีกสองสามวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาน้าผมอยู่ฝั่งพม่านะผมจะไปนั่งห้าง นี่นะครับ ก็มีชาวบ้านด้วยนะนี่บริเวณนี้ก็มีชาวบ้านเยอะแยะมากมายนะพี่ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะ นี่นะครับ
ไปไป
นะครับ พอดีเรากลับมานี่ได้เจอชาวบ้านด้วย ชาวบ้านไปเก็บผัก มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามแม่ครับเอ้ยชาวบ้านด้วยเลยเนาะนั่งพูดคุยกับชาวบ้านด้วย
อืม
ซื้อเดือนมั้ย อ๋อเฮียโดจุโคยอ เฮียโดดาโกจุโคยอไอ้นี่วิตามินโดไว้แหละ
โอเคเด้อ
อ๋อนี่น้องเขาก็ไปเก็บ คล้ายๆกับผักชีนะแต่ไม่รู้ว่าผมเรียกอะไรเรียกภาษาไทยไม่ถูกนะ
อะไรพระพระชีเหรอเนี่ย
ผมเรียก คล้ายๆผักชี
อาชีพกันดี
ผักชีกะเหรี่ยงใช่ไหมนั่นซื้อเลยเดชใช่ไหม
เดี๋ยวจะ
อ๋อ
บนเขา
บนเขาเนี่ยซื้อเลยเดชชื่อโคไหนเนี่ยซื้อสู้ อ๋อก็น้องทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าไปเก็บผักชีกะเหรี่ยงอยู่บนเขานะครับไปปลูกบนเขาก็อย่างนี้เราไม่กวนน้องเขาหน้าไม่เจ็บจอกินเลยย่อ
ไม่
ก็เอางี้นะเดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี คนเดียวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะ พอดีเจอชาวบ้านไปเก็บผักชีกะเหรี่ยงนะเขาบอกเขาปลูกบนเขาน่าจะเขาฝั่งนู้นเลยนะเนี่ย บนนู้นเลยนะผมคิดว่า
ตรงนู้นนะครับที่มันลงลง
ใช่ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ผมก็เสียใจนะที่ไม่ได้เจอแม่น้องหลงเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะน้องหลงเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็อย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนยังไงก็ผมต้องขอตัวลาก่อนนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องหลงด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ